โอเค กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมเนาะ ก็วันนี้ผมก็มีเมาส์มารีวิวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จริงๆก็ตัวเดียวนั่นแหละ แต่ว่าผมเอามาทั้งสี่สีเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า Pulsar Xlite นะครับ วี ทู เอ่อ ถือยังไงอ่ะ นี่นะครับ ก็คือเจ้า Pulsar Xlite V ทู ทั้งสี่สีนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูรีวิวกันนะครับ ผมอยากจะขอบคุณทางร้าน Mice Mod ก่อนนะครับ ที่ส่งเจ้า Pulsar Xlite V ทู ทั้ง สี่ ตัว แล้วก็ทั้ง สี่ สีมาให้ผมรีวิวนะครับ ร้านใจดีมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมในครั้งนี้เนาะ ใครดูคลิปผมจบเนี่ย แล้วคิดว่าอยากจะลองเจ้า Pulsar หรือว่าอยากจะลองซื้อเจ้า Pulsar มาลองใช้ดูบ้างเนี่ย ก็ลองทักไปถามเพจเขาดูได้นะครับ เพจบริการดีพูดจาน่ารักมากๆนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ขายแค่เมาส์อย่างเดียวนะครับ เขาแบบว่าเขาขายพวกแบบ feet เมาส์ คอแพดหรือว่าแผ่นรองเมาส์ แพดสวิตช์แล้วก็พวก Extend Control อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะลองใช้ดูบ้างนะครับ ก็ลองทักไปถามเพจดูได้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ทั้งสี่สีเนี่ยมันมีอะไรที่ไม่เหมือนกันก่อนดีกว่านะฮะ ก็สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ เจ้า Pulsar Xlite V ทู ตัวสีขาวกับสีดำเนี่ยจะเป็นสีธรรมดานะครับ ที่เติมแบบ restock เข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเจ้าสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันจะเป็น Limited Edition นะครับ ซึ่งตัวสีแดงเนี่ยจะทำออกมา สามพัน ตัว แล้วก็ตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็น Founder Edition นะครับ ที่จะทำออกมาเพียงแค่ หนึ่งพัน ตัวทั่วโลกนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเจ้าสีแดงกับสีเขียวณตอนนี้นะครับยังมีให้ซื้อมือหนึ่งอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองทักไปถามเพจดูก่อนได้นะครับ แต่ว่าเจ้าสีขาวกับสีดำเนี่ยเป็นสีธรรมดานะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตลอดเวลานะฮะแล้วก็สิ่งที่มันเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำเนี่ยของในกล่องจะมีมาให้เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมีตัวเมาส์เนาะแล้วก็มีตัวเชื่อมต่อไร้สาย แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ แล้วก็ feet เมาส์ของทั้งสามตัวนี้จะเป็นแบบ พี ที เอฟ อี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าสีเขียวเนี่ย feet เมาส์เขาจะเป็น Super Glide มาให้นะครับ ซึ่งจะเป็น Super Glide ลายพิเศษด้วยนะครับ ไม่ได้มีขายทั่วๆไปเนาะจะติดมาให้กับเจ้า Pulsar Xlite V ทู Wireless ตัวนี้เท่านั้นนะครับสำหรับลายนี้เนาะแล้วก็ของในกล่องเนี่ยก็จะมีแบบสติ๊กเกอร์มีแบบใบอะไรอย่างอื่นเข้ามาให้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างทั้งสี่สีเนาะ แต่ว่าในเรื่องของความแตกต่างระหว่าง Super Glide แล้วก็ พี ที เอฟ อี เนี่ยผมคิดว่าผมยังไม่น่าพูดในคลิปนี้นะครับ ไม่งั้นมันอาจจะยาวเกินไป ผมอาจจะทำคลิปแยกออกมานะครับว่าเจ้า Super Glide เนี่ยมันเหมาะกับใคร ใครควรซื้อใครไม่ควรซื้อนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะมาทำคลิปแยกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะยังไม่พูดถึงเรื่องของ Super Glide นะครับผมอ๋อแล้วก็ผมอยากจะบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้รีวิวทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเป็น full review ของเมาส์ตัวนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างมีซอฟต์แวร์เป็นยังไงใช้ยังไงเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับผมอาจจะพูดถึงแต่เรื่องที่ผมคิดว่ามันจำเป็นที่ทุกคนต้องรู้นะครับในการประกอบการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อเมาส์ตัวนี้เนาะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยผมคิดว่าช่องอื่นๆที่ทำดีๆเนี่ยก็มีเยอะนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบแน่นอนโอเค เรื่องต่อมาที่ผมคิดว่าผมอยากจะพูดถึงก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องของ shape หรือว่าเรื่องของทรงของตัวเมาส์ตัวนี้กันนะครับ ก็เมาส์ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทรง ergonomic right hand นะครับ หรือว่ามันเป็นทรงที่เข้ารูปมือขวานะครับ อย่างที่ทุกคนสังเกตได้นะครับ มันจะเป็นรูปทรงแบบโค้งๆมนๆ คือมันจะไม่ได้เหมือนกับเมาส์ทรงที่มันเป็นเหมือนกับ symmetrical นะครับ หรือว่าทรงที่มันเป็นแบบสมมาตรนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องทรงมือขวาเนี่ย ผมคิดว่าในตลาดตอนนี้เนี่ยที่คนใช้เยอะๆนะครับ ตัวแรกเลยก็น่าจะเป็น Zowie EC Series นะครับ Glorious Model D แล้วก็ Logitech G เจ็ดศูนย์สาม นะครับ อันนี้น่าจะเป็น สาม ตัวที่คนใช้เยอะมากที่สุดในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาแล้วนะครับ ก็ถ้าสำหรับใครที่เคยใช้เมาส์ทรงมือขวามา หรือว่าเคยใช้ Zowie EC Series มาเนี่ยผมคิดว่าการปรับตัวมาใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะยากเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมก็เคยใช้ Zowie อี ซี ทู มานะครับ ซึ่งเป็นรูปทรงที่ใกล้เคียงกับเจ้า Xlite V ทู มากที่สุดแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อ Zowie หรือว่า จี เจ็ดศูนย์สาม หรือว่า Glorious Model D เนี่ยให้ไปเลือกซื้อเจ้า Xlite V ทู มาใช้งานดีกว่านะครับ มันไร้สาย มันเบากว่า สวิตช์ดีกว่า coating ดีกว่า feet เมาส์ดีกว่านะครับ มันดีกว่าแทบจะทุกด้านเลย แล้วก็ราคาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ Zowie เนี่ยจะถูกกว่าหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ไร้สายนะครับ แต่ว่าพวก Glorious Model D Wireless อะไรเงี้ย มันก็ราคาประมาณนี้แหละครับ สองพัน ปลายๆ สามพัน อะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่า Xlite เนี่ยใช้งานได้ไปยาวๆ แถมเป็นตัวจบของใครหลายๆคนได้เลยครับ แต่ว่าสำหรับใครที่คิดว่าเจ้า Xlite V ทู เนี่ยมันไซส์ใหญ่ไปนิดนึง มันใหญ่เกินมือไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้เจ้า Xlite V ทู Mini นะครับ หรือว่ารุ่นตัวเล็กของเจ้า Xlite V ทู เนี่ยกำลังมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ผมก็ส่วนตัวก็กำลังรออยู่เหมือนกัน อยากจะลองใช้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วหลักมันก็คือเจ้า Xlite V ทู นี่แหละ แต่ว่าเออขนาดเขาจะเล็กลงนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะเบาลงนิดนึงด้วยนะฮะ ก็ถ้าเขามาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ย ผมจะเอามารีวิวแน่นอนนะครับ ก็รอติดตามรับชมกันได้ครับ เริ่มต่อไปนะฮะก็คือน้ำหนักของเมาส์ตัวนี้นะครับ ตัวสีแดงนะครับผมในวัดในตาชั่งของผมเนาะ ผมได้ประมาณ ห้าสิบเก้าจุดสี่ นะครับ แต่ว่าสำหรับสีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียวที่ติด Superglide เนี่ย ผมวัดได้ประมาณ หกสิบ กรัมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรเนาะ มันอาจจะเป็นที่แต่ละ unit มันแบบว่า คิว ซี ไม่เหมือนกันก็ได้เนาะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยให้ตีว่าเมาส์ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ กรัมนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ซึ่งมันก็จะพอๆกันนะครับกับ Razer Viper V ทู Pro ที่ผมผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ แต่ว่าก็จะเบากว่าเจ้า Superlight อยู่นิดนึงด้วย แต่ถามว่าการใช้งานจริงอ่ะ มันก็คงแบบไม่ได้เห็นความแตกต่างกันขนาดนั้นหรอกครับว่ามันเบากว่าหรือว่ามันหนักกว่าแค่ไหนเนาะ เรื่องต่อมานะครับผมอยากจะพูดย้อนกลับไปถึงเจ้าตัว วี หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันก็จะเป็นการออกแบบสไตล์ Honeycomb เหมือนเดิมนะครับ ทั้งด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปของเจ้า วี ทู เนี่ยก็คือด้านข้างนะครับของทั้งสองด้านเนี่ยมันไม่ได้มีรูทั้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตัว วี หนึ่ง ที่เขาจะออกแบบมาเป็นรูๆทั้งอันเลยนะครับ ซึ่งเวลาจับเนี่ยผมคิดว่าไอการที่มันเป็นรูทั้งอันเวลานิ้วโป้งผมจับไปด้านข้างเมาส์นะครับ แล้วมันเป็นรูเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ว่ามัน creaky มันแบบมันไม่ค่อยมั่นคงอ่ะ มันรู้สึกว่ามันราคาถูกอะไรอย่างนั้นนะครับ คือมันก็ไม่ได้ราคาถูกหรอก แต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่ จับแล้วมันไม่มั่นคง ซึ่งไอ้ปัญหานี้เนี่ยมันก็อาจจะแก้ได้นะครับด้วยการติด grip tape เนาะแต่ว่าตัวผมเองก็ไม่ค่อยชอบติด grip tape เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้ตัวเมาส์หนาขึ้นอะแล้วมันก็ทำให้ texture เมาส์มันเหนียวๆอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมอาจจะเป็นคนแบบเลือกเยอะเรื่องมากเอง แต่ว่าคือผมก็ชอบเมาส์ที่มันแบบออกมาจากกล่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งการที่เขาเอ่อเอาจุดๆด้านข้าง เอารูๆด้านข้างทั้งสองด้านออกไปเนี่ย ผมคิดว่าผมจับตัวเมาส์นี้ได้ firm ขึ้นเยอะๆเลยนะครับ โอเค เรื่องต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงมากๆนะครับ ก็คือพวกของสวิตช์ต่างๆที่อยู่ในเมาส์ตัวนี้นะครับ เมาส์ตัวนี้เนี่ยจะใช้สวิตช์เป็น Kailh จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวเดียวกันกับเจ้า N Gear เอ็กซ์ เอ็ม วัน อาร์ ของผมเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าทั้งเสียงแล้วก็ feeling ในการกดเนี่ย มันแทบจะต่างกันแบบโดยจะสิ้นเชิงเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเอ่อเอา sound test มาให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าตัดสินกันแค่เรื่องของเสียงเนี่ย ผมคิดว่า N Gear เอ็กซ์ วัน อาร์ เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มัน snappy มันดังกว่า แล้วก็มันก็แบบเด้งตอบมือมากกว่านะครับ อันนี้มันก็อาจจะเป็นแบบว่าความชอบส่วนตัวเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการกดกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าสองตัวนี้จะใช้เป็น Kailh แปดจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมลองกดให้ดู อ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่ามันมีทั้ง post travel นะครับ แล้วก็ pre travel ที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ มันเลยทำให้เวลากดเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่มันจะต้องใช้แรงกดที่เยอะกว่าเจ้า N Gear เอ็กซ์ วัน อาร์ นะครับ คือจะผมพูดยังไงดี คือมันก็ไม่ได้กดยากนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวที่ผมมีอยู่ตอนนี้ทั้ง เอ็กซ์ เอ็ม วัน อาร์ Viper วี ทู Pro แล้วก็ G Pro Superlight เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสวิตช์ที่ค่อนข้างที่จะใช้แรงกดในการกดเยอะกว่าตัวอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับใครหลายๆคนที่ใช้เล่นเกมนะครับ พวกแบบอาจจะเป็นแบบ Minecraft หรือว่าเป็นแบบ ไม่รู้ครับ ผมก็แล้วแล้วแต่คนเนาะ แต่ผมเนี่ยเล่น Valorant เป็นหลักนะครับ ถามว่ามันเป็นปัญหาหลักเลยไหม มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาหลักขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทำให้ pre travel แล้วก็ post travel นะครับ หรือว่าระยะการกดเนี่ยให้มันสั้นลงนะครับ มันอาจจะดีกว่านี้มากๆเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้า Xlite Mini เนี่ยมันจะพัฒนาตรงนี้มาหรือยัง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาพัฒนามาแล้วเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าจริงๆผมชอบเมาส์ตัวนี้มากเลย แต่ว่าเรื่องของสวิตช์การกดต่างๆเนี่ยผมยังไม่ใช่แฟนเท่าไหร่เนาะ พูดถึงสวิตช์แล้วผมอยากจะพูดถึง scroll wheel ต่อเลย คือ scroll wheel ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ มันจะไม่ได้รู้สึก tactile เท่า Superlight วี ทู Pro หรือว่า เอ็กซ์ เอ็ม วัน อาร์ เลย คือมันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ tactile นะ คือมันไม่ได้ถึงกับฟรีไปเลย แต่ว่า feeling ความ tactile หรือว่าความที่มันแบบตะกุกตะกักเนี่ย มันไม่ได้ชัดเจนเท่าเมาส์ตัวอื่นที่ผมมีอ่ะ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ตั้งปุ่มกระโดดนะครับ เป็นอยู่ที่เอ่อ scroll down เนาะ ซึ่งผมก็คิดว่าคนเล่นเกม เอฟ พี เอส หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะตั้งปุ่มแบบเดียวกับผมนะครับ เวลาที่เอ่อ scroll mouse มันมีความ tactile เนี่ย เวลาเรากดกระโดด มันให้ความรู้สึกว่าเราแบบ immerse ไปกับมันอะคือให้ความรู้สึกว่าเรากำลังกระโดดอยู่อะไรเงี้ย พอมันเป็น scroll wheel ที่มันไม่ค่อย tactile อะมันเลยรู้สึกว่ามันให้ feeling ที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการแรงในการกดเมาส์ตรงกลางนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมเล่น Valorant เนาะผมไม่ได้ใช้ปุ่มตรงกลางมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นแบบ Apex Player นะครับ หรือว่าเล่น Apex หรือว่าเล่นเกมอื่นๆที่มันต้องใช้ปุ่มตรงกลางเนี่ย ผมคิดว่ามันกดยากไปสักนิดนึงนะครับ คือมันใช้แรงกดที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน complain นะครับ หรือว่าหนึ่งในสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็คือพวกสวิตช์หนึ่ง สอง แล้วก็ scroll wheel นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าผมโอเคมากๆเลยนะกับปุ่มด้านข้างนะครับ หรือว่าเมาส์สี่เมาส์ห้าเนาะ คือมันใหญ่ มัน tactile แล้วก็กดง่ายมากๆนะครับ ส่วนเซนเซอร์ของเมาส์ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เป็นของ PixArt นะครับ พี เอ ดับเบิลยู สามสามเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถปรับ ดี พี ไอ เนี่ยได้สูงสุดนะครับถึง ยี่สิบ เค นะครับ หรือว่า สองหมื่น ดี พี ไอ ก็ถ้าเกิดว่าใครใช้อะนะ ก็สามารถไปปรับได้ในซอฟต์แวร์เนาะ แต่ตัวผมเนี่ยผมใช้ แปดร้อย ดี พี ไอ นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของเซนเซอร์เมาส์ตอนนี้เนี่ย ผมก็จะให้ความเห็นแบบเดียวกันกับที่ผมรีวิวเจ้า Viper วี ทู Pro ไปเลยนะครับ ว่าเอ่อเซนเซอร์เมาส์สมัยนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นเมาส์ที่มันราคาประมาณแบบ สามพัน สี่พัน หรือแม้แต่ สองพัน บาทเนี่ย ผมคิดว่ามันก็ performance น่าจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ คือมันก็อาจจะมีตัวที่มันดีกว่านั่นแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลให้มันดีกว่ามากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับ เขาเคลมว่ามันใช้งานได้สูงสุดนะครับถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับในเว็บของ Pulsar เนาะ ผมใช้เจ้าตัวสีแดงนะครับ Xlite วี ทู สีแดงเนี่ยมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แบบต่อเนื่องเลยนะครับ วันละประมาณ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมยังไม่ได้ชาร์จแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะเข้าไปเปรียบเทียบเจ้า Xlite วี ทู กับเมาส์ตัวอื่นที่ผมมีเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ Mouse Feet Stock Feet ของเจ้าเมาส์ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ผมจะขอพูดถึง พี ที เอฟ อี ก่อนเนาะ เอ่อ texture ของ Feet Mouse พี ที เอฟ อี ตัวนี้เนี่ย มันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ กับเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม วัน อาร์ ที่ผมมีเนาะ คือมันมี friction หรือว่าแบบว่า ผมไม่รู้นะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจะเรียก friction ละกัน อารมณ์มันแบบว่ากับเวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่มันมีอะไรมาขัดๆเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งไอความรู้สึกนี้เนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับกับเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม วัน อาร์ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะใช้แบบว่า material หรือว่าวัสดุแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ มันก็จะต่างกันกับเจ้า Viper วี ทู Pro นะครับที่ผมชมมันไว้นะครับว่า Stock feel ของเขาเนี่ยคือมันดีมาก คือมันไม่จำเป็นจะต้องอัพเป็น Claw Pad เลยสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ G Pro Superlight ที่ผมมีเนี่ย เจ้าตัวนี้ติด Claw Pad Control นะครับ ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับ แต่เป็นตัว Claw Pad Control ซึ่งก็จะช้ากว่าเจ้าตัว Claw Pad ธรรมดานะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่เอาจริงๆเนี่ยความเร็วของเจ้า สอง ตัวนี้เนี่ยมันสำหรับผมมันแทบจะพอๆกันเลยนะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่มัน smooth กว่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะช้าเหมือนกัน แต่ว่าการ glide การสะบัดอะไรเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกที่มัน smooth มันลื่นไหลกว่านะฮะสำหรับผมเนี่ยถามว่ามันใช้ได้ไหม มันใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีโอกาสได้อัพเป็น Claw Pad หรือว่า Tiger Eye อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำให้อัพดีกว่านะครับ มันดีกว่ามากๆ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Xlite V ทู Pro เนี่ย ไปเปรียบเทียบกับเจ้าเอ่อ Razer Viper V ทู Pro นะครับ แล้วก็ Logitech G Pro X Superlight ครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะวัดขนาดของตัวเมาส์ให้ดูนะครับ จริงๆผมก็วัดไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ก็คือแกนนี้นะครับ ผมจะเรียกมันว่าความยาวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะความกว้าง แล้วก็ตรงนี้คือความสูงนะครับ ผมจะวัดจากจุดที่มันสูงที่สุดนะครับของตัวเมาส์ ก่อนอื่นเลยมือของผมนะครับ ขนาดมือผมเนี่ยความยาวตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะกว้างจุดที่กว้างที่สุดนะครับอยู่ที่แปดเซนติเมตรนะครับ ก็ลองไปวัดดูได้นะครับว่ามือของทุกๆคนหรือว่ามือของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเท่ากับผมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันเนี่ยก็ใช้ตัวผมเป็นเกณฑ์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจับ claw grip แบบผมนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ขนาด dimension ของเจ้า สาม ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมวัดเองนะครับ ผมไม่ได้อิงมาจากตัวเว็บไซต์ของทั้ง สาม ตัวนี้เลยนะครับ ผมวัดจากไอ้เวอร์เนียหรือว่าไอ้ตัววัดความกว้างความสูงของผมเองเนาะ เพราะงั้นมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ แต่เอาเป็นว่าเอามันเป็นเหมือนกับจุดมาตรฐานของคลิปในตอนนี้แล้วกันนะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยความยาวความกว้างเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ มันต่างแค่จุด หนึ่งจุดสอง เนี่ยผมจะตีมันว่ามันเท่ากันละกัน แต่ว่าความสูงเนี่ยมันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเจ้า Viper V ทู Pro กับเจ้า Logitech G Pro X Superlight เนี่ยมันความสูงมันจะแตกต่างกันนะครับ คือเจ้า Viper เนี่ยมันจะเป็นเมาส์ทรงแบนนะครับ แต่ว่า Logitech G Pro X Superlight เนี่ยมันจะเป็นเมาส์ที่ทรงสูงขึ้นมาหน่อย มันจะนูนๆทั้งตัวอุ้งแล้วก็ตรงกลางของตัวเมาส์นะครับ ซึ่งการจับของเมาส์ทั้งสองตัวนี้มันก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเจ้า Xlite V ทู เนี่ยจุดที่สูงสุดของมันนะครับก็คือ สี่จุดสาม เซนติเมตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นปกติแหละผมว่าสำหรับทรง Ergo เนาะ คือมันจะทำพยายามทำให้เราแบบจับได้สบายที่สุดเนาะ ซึ่งความสูงระดับนี้เนี่ยคือมันจับสบายมากๆ แต่ว่ามันก็จะมีข้อบางอย่างนะครับที่ผมอยากจะพูดถึง ก็คือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่จับ palm grip นะครับ หรือว่าจับไปทั้งมือเนี่ย เจ้า Xlite V ทู เนี่ยถือว่าเป็นเมาส์ที่จับสบายมากๆครับ คือมันให้ความรู้สึกเหมือนผมใช้แบบเจ้าตัวเนี้ย เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม นะครับที่ไว้ผมใช้ทำงานตัดต่อทำงานเอกสารอะไรเงี้ยผมใช้เมาส์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเวลาจับเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ธรรมชาติ แล้วก็แบบ ergonomic มันดีอ่ะก็อย่างที่ชื่อมันบอกนะครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองจับ palm grip เล่นเกมเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เหมาะมากๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนจับ claw อย่างที่ผมบอกไอ้เมาส์ตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่มันใหญ่เกินไปหน่อยสำหรับผมนะ คือประมาณว่าเวลาผมเล่น Valorant นะครับผมจะใช้ ทั้งมือแล้วก็แขนผมเนี่ยในการแบบว่าในการเล็งในการลากในการ tracking อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลาผมจะเล็งหัวหรือว่าศัตรูอยู่ไกลผมอย่างเงี้ยผมจะใช้แค่นิ้วของผมนะครับในการปรับเป้านะครับหรือเขาเรียกว่า micro adjustment อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าในกรณีของเจ้า Xlite V ทู เนี่ยผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะว่ามันเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ มันใหญ่เกินมือผมไปนิดนึง ซึ่งตลอดที่ผมใช้งานมา หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าผมใช้งานมันไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ performance ของผมใน Valorant เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกไปด้วยขนาดที่มันใหญ่เกิน ผมคิดว่าเจ้า Xlite V ทู เนี่ยเป็นเมาส์ที่ดีและผมก็ชอบมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันแค่ไม่ใช่สำหรับตัวผมแค่นั้นเอง เพราะว่ามันใหญ่เกินไป สรุปง่ายๆเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าทุกคนจะเอาเมาส์ตัวนี้นะครับไปจับแบบ palm grip เนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะ คือมันจับง่ายมากๆ ส่วน claw grip นะครับอันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ไซส์มือของคนและ ถ้าเกิดว่าไซส์มือเล็กไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มือใหญ่กว่าผมขึ้นมานิดนึงเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเล่นเมาส์ตัวนี้ได้ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของ fingertip grip เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ค่อยมี space ให้จับ fingertip เท่าไหร่ คือมันเหมือนกับมันโดนเจ้าตัวเมาส์ด้านท้ายของเมาส์เนี่ยมาดันๆอะไรอย่างนี้นะครับ มันรู้สึกมันไม่ค่อยธรรมชาติในการจับ fingertip อะเพราะงั้น palm claw ทำได้ครับ แต่ว่า fingertip เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ว่าตลอดเวลาเวลาใช้งานหนึ่งอาทิตย์ที่ผมใช้งานมันมาเนี่ย ผมรู้สึกกับมันยังไงนะครับ ผมอยากจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเมาส์ gaming ไร้สายที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้เลยนะครับ คงไม่น่าจะมีใครมีปัญหาไปหรือว่าซื้อไปแล้วรู้สึกผิดหวังนะครับ ก็อาจจะมีแค่ใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่เข้ามือ อันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราต้องลองใช้ เราต้องลองจับมันดูเราลองเล่นมันดูนะว่าตัวไหนเนี่ยมันเข้ากับเราไม่เข้ากับเราอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ผมก็พยายามจะพูดออกมาให้ทุกคนแบบว่าเห็นภาพชัดที่สุดแล้วกันว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครแล้วก็ไม่เหมาะกับใครนะครับ ก็ลองใช้มือผมเป็นเกณฑ์ได้ แล้วก็ไปลองแบบว่านึกดูเองเนาะว่ามันเข้ากับมือตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็อย่ามองมันผิดไปนะครับ นี่เป็นหนึ่งในเมาส์ที่ดีที่สุดนะตอนนี้เลย แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ย ผมอยากแค่มันเล็กลง ซึ่งเจ้าตัวมินิเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กำลังรอมันอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้นะครับ ที่ผมไม่ได้รีวิวไว้เนี่ย ก็ทักมาถามผมข้างล่าง หรือว่าทักมาใน ไอ จี อะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าผมรู้เนี่ย หรือว่าผมได้ลองทดลองแล้วเนี่ย ผมจะมาตอบแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย